ถามถึงแผนบวชบ้างคะ
ก็จริงๆอันนี้ปีนี้บวชแน่นอนคือบนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไม่โดนยึดฟื้นจากธุรกิจที่คนอาจจะดูถูกมาว่าเป็นดาราขายอาหารเสริมได้อะไรเงี้ยเราตั้งใจว่าเราจะโกนหัวเงียบๆแล้วก็ขอสวดแล้วก็บวชไปเลยแบบไม่ทำพิธีไม่ใช่ไม่แห่นาคไม่อะไรเลยคือบวชเงียบๆนิ่งๆแล้วก็ไปนั่งสมาธิสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
คือตั้งใจไว้แล้วว่าจะ
ใช่ตั้งใจคือจริงๆทุกวันนี้ก็เหมือนบวชอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเราใช้ชีวิตอย่างนี้เราก็แบบมันต้องนิ่งมากอ่ะแล้วก็ต้องแบบว่าต้องระวังทุกก้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างเงี้ยทุกวันนี้ผมก็หลอนนะเวลาอุ้มลูกไปกินข้าวเงี้ยลูกร้องดังหน่อยก็ต้องรีบอุ้มไปข้างนอกกลัวคนถ่ายคลิปแล้วบอกว่าเอ้ยทำไมไม่อบรมลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราบวชดีกว่าเราบวชเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตได้นิ่งดีครับ
ตั้งใจจะบวชเป็นช่วงไหน
ตอนนี้ก็เตรียมนับเขาดาวแล้วครับคิดว่าน่าจะช่วงปลายมีนาแล้วก็จนหลังสงกรานต์ก็น่าจะสึกออกมา ครับ
คือตั้งใจจะแบบเงียบเงียบไหม
เงียบเลยเงียบคือไปนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยไปแบบเรียนรู้ธรรมะอะไรเงี้ยครับ
จะไปในวัดแบบวัดป่าไปเลย
วัดต่างจังหวัดเลย <laughs> ใช่มีติดต่อให้หมดแล้วจริงๆตั้งใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่พอมีเรื่องโควิดเราก็รู้สึกว่าเราประคองธุรกิจให้มันโอเคก่อนดูแลครอบครัวก่อนอะไรเงี้ย
อันนี้คือเป็นการบวชเป็นแก้
ถือว่าแก้บนครับถือว่าแก้บนเพราะว่าช่วงที่ประนมมือไหว้นี่คืออย่างที่ตอนที่สร้างพระพิฆเนศด้วยเรื่องบวชด้วยเป็นช่วงเดียวกันช่วงที่เราคิดว่าเราไม่รอดแล้วอะไรเงี้ย
ไม่รอด
ตอนธุรกิจปี61
อ่ะเกี่ยวกับพระพิฆเนศด้วยพระพิฆเนศตอนนี้เป็นไง
ครับตอนนี้ก็ใกล้จะลงเสาเข็มแล้วครับก็เดินทางมาถึงจุดที่น่าจะ 80% แล้วตัว องค์เสมือนจริง168เซนติเมตรก็หล่อเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ขัดเงาครับ
เห็นตอนนี้มีเปิดให้
ใช่ก็ดีโอ้ยแบบดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเราก็ตั้งราคาสูงนะเพราะว่าเราเหมือนว่าเราคำนวณแค่ว่าเอ้ยมี500องค์ปุ๊บเราได้องค์ละตรงนี้บาทเราก็จะเข้าไปทำเทวาลัยทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ทุกคนแบบช่วยเหลือเต็มที่แล้วเราคือจริงๆอ่ะผมอยากทำคนเดียวอันนี้เอาจุดเริ่มต้นก่อนผมอยากสร้างคนเดียวทำคนเดียวแต่ว่าซินแสทักมาบอกว่างานใหญ่อย่างเงี้ยไม่ควรทำคนเดียวก็เลยจัดสรรว่าเอ้ยใครอยากจะมาร่วมบุญสร้างเทวาลัยแล้วมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ด้วยกันเนี่ยก็มาร่วมกันตอนนี้ก็ 80-90% แล้วครับ
ใครสนใจ
โอ้ถ้าใครสนใจก็สามารถดู IG ผมก็ได้ครับเชนธนาครับก็เข้าไป inbox อะไรเดี๋ยวผมตอบให้เองเลยครับ
เรียกว่าไปร่วมบุญกันได้ตอนนี้
ใช่ร่วมบุญได้เลยเพราะจริงๆคือจังหวะที่เราเครียดมากๆเนี่ยเราก็มีพระพิฆเนศนี่แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจนต่อสู้อะไรมาได้ผมคิดว่าถ้าเกิดท่านมีจริงนะก็เราก็แผ่บารมีต่อไปทำไปเรื่อยๆครับ ไว้ที่บ้านอยู่ เดี๋ยวสักศุกร์ไหน ไปเล่นที่บ้านมั้งสิไปกินไวน์ไหมทิ้งตัวกัน
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ